สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะคะทุกคน
ไป ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนผมชื่อว่าอะไรเอ่ย
มา โฟเข้าเข้าปูเอ้ยไม่ใช่ชื่อว่าโฟกัส
และตอนนี้นะคะเราก็เราก็จะมาเล่นแข่งรถกันใช่ไหมโฟ
กันนะครับ ใช่เบนกระโดดตรงนี้สิเนี่ย
โอเค โอเค มันมันจะเร็วมากไหมนะ
เอ็มมาเดี๋ยวพี่จะขับรถบีเอ็มขึ้นรถสปอร์ตกับพี่ได้ปะ
ไอ โอเค โอเค เฮ้ยเลย
รถสปอร์ต
รถสปอร์ตมันเร็วมากเลยนะครับทุกคน
โอเค
เฮ้ยเอ็มอยากขึ้นรถอันนั้นอะ บึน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  ตอนนี้มันมีรถรถที่ผมอยากได้มากเลย ไอ้ผมมาแข่งรถกันไหมอะ ตอนนี้นะคะเราก็ยา
เบมก็ต้องประกบที่สีฟ้าก่อนเนี่ยถึงจะแข่งได้เอ็ม
ตอนนี้ผมต้องถอยหลังก่อน
นี่ไงเอ็มแบบนี้อ่ะ นะกดตรงข้างนะ ว่าใครจะชนะ
ผมก็ต้อง
สามสองหนึ่
สองหนึ่ง
ง
อืม
แม่
เอ็มรู้สึกมันขับง่ายมากเลย
แรง
เออ พอถึงมาแล้วจ้าเอ้ย หลุดเกือบลูกโค้ง เอ้ย ไอ้พอ เราต้องมีการ
ติดพี่ติด เบียมชนพี่หน่อยชนพี่หน่อยพี่ติดช่วยด้วย
ไอ้พอข้าก็ตรงนี้ไง <laughs> ไปก็แล้ว
ติดอีกอ้าวติดอีกละ
ไอ้โฟมันง่ายๆมากเลยนะ บืนบืนบืนเอ็มก็จะถึงจุดหมายแล้วโฟ
ไม่นะเพื่อนฉัน
ตอนนี้นะครับผมนำหน้าไปแล้ว ไอ้โฟแซงเอ็มไม่ได้หรอก เพราะรถนี้มัน
ด้วย
ตอนนี้เอ็มก็จะถึงจุดหมายแล้วครับทุกคน
ใครจะชนะ
เอ้ยเอ็มถึงเอ็มติด ก็ถึงจุดตอนนี้นะครับเรานี่ก็
กติกาให้เล่นเอ็มรอด้วย เอ็มหลับก่อนสิเอ็มอย่า มีการรอกันด้วยหลับก่อนพี่ยังไม่ถึงหรอก
ฮะรับก่อน
หลับก่อนนะ
ไอโฟจอด
ยูชนะฮ่าฮ่าฮ่า
ไอโฟ
ฉัน
เราต้องแข่งอีกโฟ ไอโฟไปไหนอะ เฮ้ยตอนนี้เราจะเล่นโหมดยิงกันไม่ใช่ไหมไอโฟ
ไม่ใช่อะสิฉันจะออก
ไอโฟ ตอนนี้ เล่นต้องแค่คนไอโฟเล่นเราจะเล่น
อาลินจะเล่นกับพี่ไหม เฮ้ยอาลินไปไหนแล้วอะ
ตอนนี้เราจะชวนเพื่อนมาอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน
อาลินไปไหนอะเอ็ม
จะ ชวนเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่า
เอาบอลอาลินไปไหนอะ
เออกับบอสไปแล้วครับตอนนี้เราเลือกกันสองคนนะคะตอนนี้
เอ็มเข้าไปในแอปไอ้นั่นสิแล้วก็แบบนี้เลย ทำไมเนี่ย
ตอนนี้นะครับเรา เราต้องทำ เรา เราไม่มี ตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันเอ่ยโฟกัส
เรา แล้วเราก็ต้องต้องถ่ายเราต้องถ่ายไอ้นี้ก่อนเอ็ม กดตรงนี้ใช่ป่ะ
อืมเอ็งก็
สวัสดีครับทุกคน
ไม่เราถ่ายแล้วถ่ายตั้งนานแล้วด้วย
ไปดูคลิปของเรากัน
เฮ้ยยังยังไม่ก็ ก็หยุดถ่ายเลย เราต้องถ่ายยาวๆตอนนี้นะคะแล้วก็ต้องถ่ายอยู่ครับ
เราต้องกดไปเลยนะครับ
ตอนตอนนี้เราจะเล่นโหมดอะไรเอ่ยเราจะเล่นโหมดยิงกันเนาะ
ใช่
เราต้องเล่นโหมดยิง เออไป เราต้องเตรียมปืนให้พร้อมไอโฟต้องซื้อลูกซอง
ไม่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 บีเอ็มเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเราจะไปนั่งเก้าอี้แล้วก็ถ่ายกันไม่ใช่หรอก
sniper ตอนตอนนี้นะคะเราก็จะถ่ายกันที่เก้าอี้นะครับ
เก้าอี้นั่งเล่นน่ะ
ตอนนี้นะครับเบื้องหลังห้อง เก้าอี้ชนไทยมหาสหาสนุกนะครับทุกคน
รีบไปแล้วนะเอ็ม
อันนี้คือเอ้าไอโฟไอโฟไปไหนอะ
ก็ไปเก้าอี้
ตอนตอนนี้นะคะเราก็จะวิ่งไปแล้วครับ ซีรีส์มหาสนุกนะครับทุกคน
ไม่เก้าอี้อยู่ตรงนี้ เอ็มเก้าอี้อยู่ตรงนี้
ตอนนี้นะครับเราก็จะ ไปที่หาดโฟแล้ว
เดี๋ยว อยู่ไกลขนาดไหน เอ็มอาจจะวิ่งมาตรงนี้
ตอนนี้นะคะเราก็วิ่งไปเลยค่ะตอนนี้ไม่รออะไรแล้วครับทุกคน เราเพิ่มเสียงก่อนนะคะทุกคน
เพิ่มเสียงก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้เปิดเสียงดังๆนะคะทุกคนได้ยินไหมครับทุกคน
ใช่ครับ ได้ยินไหม
ตอนนี้เราก็ อ่ะ ไอ้โบทให้เลย
นั่งก็ แล้วก็แคบ แคบเลยเอง
ให้เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อโฟกัสนะฉันชื่อว่าครอบครัวฉันชื่อว่าเออฉันชื่อว่าใหม่นะ
เราไปเล่นน้ำกันดีไหม
ไม่เอาอ่ะฉันไม่สนิทกับเธอหรอก
ฆ่าตัวตาย <laughs> ตอนนี้เราเราก็ ไอ้โบทำท้ายเบื้องหลังเลยเนาะ
สนุก
ตั้งด้านลัน
เธอจำ
แล้วไปคิด ไอ้โบ
ช่วยด้วยฉันจมน้ำช่วยด้วยฉันจะจมน้ำ
<laughs> นี่ขึ้นมา
โอเคค่ะ เราเลิกกันเถอะฉันไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว ช่วยด้วยฉันจมน้ำ
เฮ้ยเพื่อนจำได้ไหมมาเลยครับขับว่า
เรายิ่งลึกๆกว่านี้นะคุณ
เพื่อ ขึ้นมา
ไม่เคยจะ
ตอนตอนนี้เราไปหอคอยกันนะครับเราจะไปถ่ายที่หอคอยกันนะคะ
ขึ้นน้ำนี้ เอ็มช่วยด้วยจะจมน้ำ
ไม่เลยเราต้องไปถ่ายซีรีส์บนนู้นไอโฟมานี่ มานี่
แค่ขึ้นตรงนี้เอง
คนแล้วก็จะไปถ่ายซีรีส์บนบนหอคอยนะคะทุกคน
แล้วก็นั่งบนโต๊ะไง
ไม่เราต้องไป ไอโฟเป็น เราต้องมาท่ากันตรงนี้ไอโฟต้องเป็นแม่ค้านะเอ็มเป็นคนทำอาหารเอ็มจะไปอยู่จุดชมวิวนะ โอเคไอโฟไอโฟไปที่ร้านค้าตรงตรงนั้นได้เลย อันนี้
ก็จะไปกำลังไปแหละออกก่อนขี้เกียจไปใหม่ ก็จะเข้าใหม่
มาตรงนี้โฟ ไอไอโฟก็ทำเป็นไข่ตรงนี้
ว่าตัวเองช่วยฉัน
ไอโฟไอโฟขี่รถสปอร์ตมาเลย
ตั้งแต่ที ปล่อยให้เธอปล่อยฉัน
ให้ขี่
ให้ใจ
ขี่สกูตเตอร์มาเลย
กดน้ำให้นี่เหรอ
เฮ้โฟ ฮะ
วางตรงนี้เหรอ
อืม มามาตรงนี้ และเองก็ทำเป็นออกช่องตรงนี้นะ
ว่าตัวเองก็พัง ขายค่ะขายค่ะ
ไอโฟไอโฟไอโฟ ไม่ไอโฟมันมาตรงนี้มาตรงนี้ ไอโฟ ไอโฟก็ต้อง ทำแบบนี้นะ ขายครับขายครับ เอ้ยขายค่าขายค่า
ขายค่ะขายค่ะ
ลดยี่สิบบาท
ลดยี่สิบบาทค่ะ
เนี่ยไอ เฮ้ยไอโฟรู้ได้ไง ได้เอ็มไปก่อนนะเอ็มไปตรงนี้ก่อน
ขายค่ะขายค่ะขายค่ะ
เฮ้ยยังยัง เห็นเอ็มถ้าไอโฟเห็นเอ็มออกก็บอกเลยนะ
ขายค่ะขายขายค่ะขายค่ะขายค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายน้ำค่ะแล้วก็ข ขายเส้นหมี่ส้มยำค่ะ
เอาส้มตำครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันตำให้ค่ะ ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนค่ะ มีโต๊ะเบอร์คุณเบอร์เอ่อคุณเบอร์หนึ่งนั่งโต๊ะอันนี้ค่ะ
เออ เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้แล้วค่ะคุณ
เอ๊ะเอ๊ะ
ส่งมาแล้วค่ะ
หน้าหน้าตา คุณคุณคุณนะเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
สับปะดีดับปะดีดับเดี๋ยวฉันเข้าโต๊ะให้นะคะ
แล้วก่อน
ได้แล้วค่ะ
ถ้าฉันจำเธอได้เธอที่อยู่ในหอคอยใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันฉันอยู่ในหอคอยบ้านฉันอยู่ที่หอคอยค่ะ และฉันก็มาขายเพราะจ้างเงินพ่อแม่ค่ะเพราะพ่อแม่ป่วยค่ะ
อ๋อ นั่นแหละฉันเองที่ที่ยืนอยู่กับเธอ
คุณคะนั่งลงก่อนค่ะ ฉันเตรียมอาหารมาให้แล้วค่ะ
ไอโฟ โอเคตอนนี้ละครับเราก็จะทำท่าเบื้องหลังกันมาใช่ใช่ไหมโฟเราจะทำท่ามือ
มากินข้าวกันเถอะค่ะพี่ที่ลาพี่ วันนี้
ถ้าเรามีตามคนเราจะครบพอดีเลย
โทรหากันนะคะ บ๊ายบาย กลับบ้านดีกว่าวันนี้ขายดีมากเฮ้ยฉันจะตก
ไป ไปขึ้นหอคอยดีกว่า
แล้วพี่
ปึ๊บปึ๊บ
ร้านปิดละ ปิดร้านดีกว่า วันนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ซื้อน้ำเย็นไปกินดีกว่า
ไอโฟเอ็มจะทำอะไรบางอย่าง
เออ เฮ้ยเล่นสเก็ตบอร์ดเหรอคะ
ไอโฟเราจะทำจะ เอ็มคิดอะไรบางอย่างอะเอ๊ะเราเราจะถ่ายเบื้องหลังกัน ว่าเราจะไปที่สวนสนุกกันเนาะไอโฟเนาะ โอเค เอ็มจะ